เอ ชายหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาวเหลือง ตามพื้นเพของเขาที่เป็นคนเหนือ เอจากบ้านเกิดมาไกลถึงกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อสำเร็จการศึกษา เขาก็ได้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ จนกระทั่งเอ อายุได้ 25 ปี เขาได้เดินทางกลับมาบวชทดแทนคุณพ่อแม่ที่บ้านเกิด ก่อนที่เอจะเข้าพิธีอุปสมบท เขาต้องมาฝึกเป็นขโยมก่อน ซึ่งขโยมนั้นเป็นคำเรียกในภาษาทางภาคเหนือของไทย เมื่อแปลเป็นภาษาทางการก็คือ เด็กวัดนั่นเอง ก่อนที่เอจะเข้าพิธีอุปสมบท หลวงพ่อท่านให้เขาเข้ามาพักอยู่ที่วัด ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทประมาณ5 วัน ให้เขาหัดสวดมนต์ และตามหลวงพ่อไปบิณฑบาตทุกเช้า รวมทั้งช่วยดูแลทำความสะอาดวัด วัดที่เอบวชเป็นวัดป่า ค่อนข้างเงียบสงบ วัดตั้งอยู่บนเนินเขา ไม่ไกลกับหมู่บ้านของเขามากนัก ส่วนมากที่วัดแห่งนี้จะใช้ตะเกียงหรือเทียนให้แสงสว่าง และตักน้ำจากบ่อบาดาลมาใช้ ในวัดมีพระสงฆ์อยู่5 รูป แต่ละรูปก็นอนคนละกุฏิ กุฏิที่วัดเป็นกระท่อมเล็กๆยกพื้นสูง มีหน้าต่าง1 บาน ในห้องมีแค่โต๊ะหมู่บูชากับพระพุทธรูป1 องค์ อาหารและน้ำดื่ม ก็จะต้องเดินลงเขาไปบิณฑบาตในตอนเช้ากุฏิที่เอพัก ตั้งอยู่ด้านในสุดติดกับป่าช้า เอรู้สึกกลัวมากๆ จึงได้ขอร้องหลวงพ่อ ขอนอนกุฏิร่วมกับพระรูปอื่น หรือขอย้ายไปกุฏิอื่นที่ไม่ได้อยู่ใกล้ป่าช้า แต่หลวงพ่อไม่อนุญาต ท่านบอกเพียงว่า เกิดแก่เจ็บตาย ล้วนเป็นเรื่องธรรมดา ภูตผีปีศาจล้วนเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ทำร้ายเราไม่ได้ ถ้ากลัวก็ให้สวดมนต์ ฝึกจิตทำใจให้ว่าง ทำสมาธิแผ่เมตตา เอก็ได้แต่ก้มหน้าและยอมรับ คืนแรก เอนอนไม่หลับ ยิ่งดึกก็ยิ่งวังเวง ได้ยินเสียงลมพัด เสียงหมาเห่าหอน เขารู้สึกระแวงและหวาดกลัวมาก เอจึงลุกขึ้นมาจากที่นอนมาจุดตะเกียง แล้วเริ่มสวดมนต์ เพื่อสงบจิตสงบใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน เขาสวดอยู่นาน จนไม่ได้ยินเสียงหมาหอน แล้วจึงได้ล้มตัวนอนหลับตาลง เอยังคงนึกถึงคำพูดของครอบครัวอยู่เสมอ เพราะก่อนที่เอจะเข้ามาเป็นขโยมวัด ครอบครัวของเขาก็ได้เน้นย้ำและกล่าวเตือน เกี่ยวกับเรื่องมารผจญ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะมาขัดขวางไม่ให้บวชสำเร็จ ทั้งปู่ย่าตายายก็เตือน ว่าใครเรียกใครร้องหลังตะวันตกดิน ก็จงอย่าขานรับ อย่าได้รีออกจากกุฏิ จงปิดหูปิดตา ให้ตั้งใจสวดมนต์ภาวนา แล้วนอนให้หลับ คืนที่2 3 4 หลังจากที่สวดมนต์เสร็จ เอก็ดับตะเกียงแล้วเข้านอน ช่วงหัวค่ำของ3คืนที่ผ่านมานี้ มันเงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงลม แต่ตอนดึกสงัด กลับได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ข้างกุฏิ ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดพึมพำ แต่จับใจความไม่ได้ พอตั้งใจฟังก็ไม่ได้ยินอะไร ได้ยินแค่เสียงหมาหอนแค่นั้นเอง เอพยายามทำใจให้สงบ ปลอบใจตัวเองว่าไม่มีอะไร และฝืนข่มตานอนให้หลับ แต่ก็ยังยากจะสงบใจลงได้ เขาก็ยังคงมีความหวาดกลัวอยู่ดี คืนที่5มันเป็นคืนที่หนักหนาสาหัสมาก เพราะนอกจากเสียงเดินเสียงพูดที่ได้ยินคืนก่อนหน้านี้แล้ว เอก็ยังได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขา เสียงร้องเรียกมันดังมาก เขาลุกขึ้นมาจุดตะเกียงดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร วันนี้ลมพัดแรง แรงจนทำให้กุฏิสั่นไหว ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง จนเอรู้สึกหนาวจนขนหัวลุก เขาจึงเดินไปปิดหน้าต่าง พอเขาเอื้อมมือไปดึงหน้าต่างเข้ามา อยู่ดีๆก็มีใบหน้ารูปคนโผล่มา ใบหน้านั้นใหญ่กว่าบานหน้าต่างเสียอีก มันคือผีเปรตนั่นเอง เอนึกรู้ขึ้นมาในใจ เขาตกใจมาก แต่ก็ไม่ลืมที่จะรีบยกมือขึ้น เพื่อจะได้กระชากหน้าต่างให้ปิดลงมา แต่ก่อนที่เขาจะทำสำเร็จ เขาได้ยินเสียงร้องหวีดดังขึ้นมาเสียก่อน เอกลัวมาก จึงกระโดดขึ้นมานอนขดตัวอยู่บนที่นอน เขายกสองมือขึ้นมาปิดหน้า ปากก็สวดมนต์ไม่หยุด เอยังได้ยินเสียงหวีดร้องดังติดต่อกันหลายครั้ง และเขาก็ยังได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ ดังระงมไปหมด สักพักเสียงทั้งหมดนั้นก็หายไป และเอก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาอีกครั้ง พอตั้งใจฟังดีๆ ก็เหมือนเสียงของปู่เขา เสียงของปู่ที่ตะโกนพูดอยู่หน้ากุฏิ จับใจความได้ว่า แม่ของเอไม่สบายมาก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลให้รีบไปดู เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของปู่เอจริงๆ ถึงแม้จะเป็นห่วงแม่มาก แต่สมองของเขา ก็ยังจดจำคำพูดของครอบครัวและหลวงพ่อได้ ว่าห้ามขานรับ หรือลงจากกุฏิในตอนที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เอนั่งกระวนกระวายใจอยู่สักพัก และเขาก็ทนไม่ไหว เมื่อได้ยินเสียงของปู่เรียกชื่อเขาขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปอุ้มพระพุทธรูปไว้กับอก และเดินตรงไปที่ประตู มือของเอกำลังจะปลดล็อกกลอนประตู แต่จมูกของเขากลับได้กลิ่นสาบขึ้นมาแรงมาก เอรู้สึกตะหงิดใจ จึงหยุดมือและแอบมองลอดช่องประตูดูก่อน แต่สิ่งที่เอเห็น กลับไม่ใช่ปู่ของเขา เอมองเห็นคน5 คน ยืนก้มหน้าอยู่ตีนบันได มีทั้งเด็ก ผู้ชาย คนแก่ เอยืนตะลึงเหงื่อแตกพลั่ก และทันใดนั้นเอง ทั้ง5 คนก็พร้อมใจกันเงยหน้ามามองที่เขา เอรู้สึกชาไปทั้งตัว แข้งขาอ่อนจนทรงตัวไม่ไหว เขาล้มตัวลงหน้าประตู ทั้งๆที่อุ้มพระพุทธรูปอยู่ หูของเขาก็ได้ยินเสียงดังลั่นว่า ออกมา ออกมา เอพยายามแข็งใจและกอดพระพุทธรูปไว้แน่น ตั้งสติระลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และหลวงพ่อที่คอยเตือนเขาทุกครั้งที่เจอกัน ในตอนเช้าของแต่ละวัน เอจะเดินตามหลวงพ่อลงเขาไปบิณฑบาต และเขาก็ได้เล่าให้ท่านฟังว่า เขาเจออะไรบ้าง ว่าเขากลัวมากแค่ไหน เพื่อจะขอท่านย้ายไปนอนที่อื่น แต่ท่านบอกให้เออดทน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ คนทำกรรมดีก็จะมีอุปสรรคเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลก็ดี หรือเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูคู่อาฆาตมาขัดขวางก็ดี หากใจเรานิ่งพอ จงสงบ และทำสมาธิ ไม่มีสิ่งใดจะมาขัดขวางหรือทำอันตรายเราได้เป็นอันขาด เอฝืนลุกขึ้นยืนทั้งๆที่แข้งขาอ่อนแรง เขานำพระพุทธรูปที่กอดไว้แนบอก กลับไปตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่บูชา และนั่งลงทำสมาธิ สวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐาน ให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีทั้งหลาย เอนั่งทำสมาธิอยู่นาน จนแม้แต่ตัวเขา ก็ยังไม่รู้ว่าเสียงเหล่านั้นหายไปจากหัวเขาตอนไหน ขโยม ขโยม เอมารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่หลวงพ่อมาร้องเรียกเขาให้ออกไปบิณฑบาตในตอนเช้า เอไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอแบบเขาบ้างไหม ทุกวันนี้ เขายังคิดว่าเขาโชคดี ที่เชื่อฟังหลวงพ่อ และนึกถึงคำเตือนของครอบครัว ที่สอนให้เอเชื่อมั่นในการทำความดี ทำให้เขารอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ เขาไม่อยากจะคิดเลยว่า ถ้าเขาไม่มีสติ ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน และเปิดประตูเดินออกไปในวันนั้น ตัวเขา จะเป็นอย่างไรก็สุดรู้